รายการต่อไปเป็น กรรเชียง 100 เมตรนะครับของน้องกู๊ดชัญญา พานเฟืองอยู่ลู่ที่ 4 นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า แข่งขันเป็นรายการที่ 8 เลยนะครับ แข่งขันแล้ว 7 รายการทำลายสถิติไปแล้วทั้ง 7 รายการรายการที่ 8 จะทำลายสถิติได้หรือไม่นะครับกรรเชียง 100 อยู่ลู่ที่ 4 นะครับลู่ที่ 1 เป็นของโอปัสสวิมนะครับลู่ที่ 2 เป็นเอโอต้านะครับลู่ที่ 3 เป็นสปินลู่ที่ 4 ครับน้องกู๊ดพีคเพอร์ฟอร์แมนซ์นะครับลู่ที่ 5 เป็นน่านน้ำสมุยลู่ที่ 6 เป็นของฐานอากาศลู่ที่ 7 เป็นของราชนาวีสกทลและลู่ที่ 8 ก็เป็นของราชนาวีสกทลนะครับ มาลุ้นกันครับว่าน้องกู๊ดจะทำลายสถิติเป็นรายการที่ 8 ได้หรือไม่นะครับแข่งขันมาแล้วทั้งหมด 7 รายการทำลายมาแล้วทั้ง 7 รายการนะครับอันนี้เป็นรายการที่ 8 มาลุ้นกันนะครับสำหรับสถิติของรายการอยู่ที่ 120 นะครับ 12002 นะครับ น้องกู๊ดส่งเวลามาที่ 117 นะครับ ทำลายสถิติของตัวเองแล้วกันนะครับวันนี้ จะได้ทำลายสถิติของรายการไปด้วยเลยครับ มาลุ้นกันนะครับ จับตามองนะครับลู่ที่ 4 นะครับน้องกู๊ดชัญญา พานเฟืองนะครับจากพีคพอร์ฟอร์แมนซ์นะครับ ใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับ หมวกชุดเดิมนะครับหมวกเดิมหมวกชมพูอ่อนๆมองจากไกลๆก็เหมือนจะเป็นสีขาวนะครับลงน้ำแล้วครับ มาลุ้นกันนะครับด้วยสถิติที่120เธอจะทำลายได้หรือไม่นะครับ มาลุ้นกันครับ ออกตัวไปแล้วครับ ออกตัวไปค่อนข้างดีทีเดียว streamline ขึ้นแล้วครับ ขึ้นดึงน้ำแล้ว ขึ้นไปแล้วครับนำไปเรื่อมๆครับ ขึ้นมาก็นำไปเรื่อมๆครับลูกข้างๆก็ไม่ยอมนะครับ ลูกข้างๆก็ไม่ยอมนะครับ100 เมตรนะครับ ที่น่าจับตามองก็เป็นลูกที่ 6 นะครับอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นของฐานอากาศนะครับคนนี้ว่ายดีนะครับว่ายกรรเชียงดี นะครับน้องกู๊ดอยู่ลูกที่ 4 นะครับขึ้นนำไปเหลื่อมๆครับ100 เมตรนะครับ จะเก็บแรงไว้นิดหน่อยครับ ครับ ดูดีครับจะเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เปิดอยู่ที่38ครับ 38.06 ดึงแล้วครับ50 เมตรสุดท้ายครับดึงหนักๆครับน้องกู๊ดดึงหนักๆครับน้องกู๊ดดึงหนักๆครับน้องกู๊ดดึงหนักๆครับเพื่อทำลายสถิติครับน้องกู๊ดเพื่อทำลายสถิติเป็นรายการที่ 8 ครับ 7 รายการทำลายมาหมดแล้วครับแข่ง 7 ทำลาย 7 อันนี้รายการที่ 8 ครับจะทำลายหรือไม่ครับดึงให้หนักกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ครับหนักกว่านี้เร็วกว่านี้เตะขาเบาไปนิดไหมครับเตะขาเบาไปนิดไหมครับ เตะขาเบาไปนิดไหมครับ เตะขาแรงๆครับ ครับผม ว่ายได้ดีครับยังลื่นไหลอยู่ครับยังลื่นไหลอยู่ครับลื่นไหลไปเรื่อยๆครับ ลื่นไหลไปเรื่อยๆครับ น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับน้องกู๊ดครับ เรียบร้อยครับเข้าไปแล้วครับ11730ครับ11730ทำลายสถิติของตัวเองและทำลายสถิติของรายการไปด้วยอีกหนึ่งรายการครับเป็นรายการที่ 8 ครับ